ทีนี้เราก็มาดูเรื่องของในเขตตะนาวศรีกันบ้างครับ เขตตะนาวศรีเนี่ยมันก็มีพรมแดนติดกับในฝั่งของประเทศไทย โดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันออกก็ติดกับจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง อดีตที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ มักจะไม่ค่อยมีกองกำลังชาติพันธุ์มากเท่าไหร่ หากว่าจะนำไปเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นๆ แต่ในปัจจุบันนี้ท่านผู้ชม ฐานพม่าเนี่ยมีการกวาดล้างอย่างหนักมากครับ ก็เนื่องมาจากว่า ประชาชนเนี่ยนะฮะเริ่มที่จะลุกฮือกันสู้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับพวกเขาเนี่ยก็เลยมองว่าต้องมีการถูกกดขี่ข่มเหง และณขณะนี้ครับเขตตะนาวศรีที่มองว่า กองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยนะครับมันมีอยู่เบาบาง ก็เลยทำให้ฝั่งทหารพม่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะฮึกเหิมครับ กดกันอย่างเต็มที่ ถึงขนาดที่มีการเข้ามาตั้งด่านกันเลยครับ ตั้งด่านจุดตรวจท้องถิ่น แล้วก็มีทหารเนี่ยนะครับเข้าไปรักษาการ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเมียนมานำมาเสนอกันเป็นข่าวแรกครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ที่มองว่าก็น่าจะติดกับประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคของตะนาวศรีฮะ ถ้าหากว่าพูดถึงอดีตที่ผ่านมา บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ มักจะไม่มีการต่อสู้กันมากเท่าไหร่ มันแตกต่างจากทางด้านตอนเหนือของพม่าหรือแม้แต่ทางฝั่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกรวมถึงตอนกลาง ทีนี้การต่อสู้เนี่ยนะฮะมันก็เริ่มที่จะหนักข้อขึ้นนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าผู้นำทางทหารของพม่านะครับ มีการเข้าไปทำรัฐประหาร จากประชาชนมา และตั้งแต่นั้นมาครับท่านผู้ชม 2 ปีที่ผ่านมานี้ประชาชนนั้นจึงได้มีการลุกฮือกันขึ้นมา บางคนเนี่ยก็ต้องเข้าไปสมัครเป็นทหารอาสา เพื่อมาร่วมรบกับกองกำลังชาติพันธุ์ แต่ก็ไม่น่าเชื่อฮะ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้กองทัพพม่าเนี่ยพ่ายแพ้เป็นอย่างมาก มันก็มีเหตุผลต่างๆนานาอย่างมากมายนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับทหารพม่าเนี่ย มีการเข้าไปลุกไล่ประชาชน ประชาชนเหล่านี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ บางทีก็เป็นญาติของตนเองนั่นแหละ ทำให้ฐานพม่าเองก็ไม่ค่อยอยากจะสู้เท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่านายจะสั่ง ทีนี้เราก็มาดูเรื่องของในเขตตะนาวศรีกันบ้างครับ เขตตะนาวศรีเนี่ยมันก็มีพรมแดนติดกับในฝั่งของประเทศไทย โดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันออกก็ติดกับจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง นี่ถ้าหากว่ามีการพูดถึงอดีตที่ผ่านมา พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ มักจะไม่ค่อยมีกองกำลังชาติพันธุ์มากเท่าไหร่ หากว่าจะนำไปเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นๆ แต่ในปัจจุบันนี้ท่านผู้ชม ฐานพม่าเนี่ยมีการกวาดล้างอย่างหนักมากครับ ก็เนื่องมาจากว่า ประชาชนเนี่ยนะฮะเริ่มที่จะลุกฮือกันสู้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับพวกเขาเนี่ยก็เลยมองว่าต้องมีการถูกกดขี่ข่มเหง และณขณะนี้ครับเขตตะนาวศรีที่มองว่า กองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยนะครับมันมีอยู่เบาบาง ก็เลยทำให้ฝั่งทหารพม่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะฮึกเหิมครับ กดกันอย่างเต็มที่ ถึงขนาดที่มีการเข้ามาตั้งด่านกันเลยครับ ตั้งด่านจุดตรวจท้องถิ่น แล้วก็มีทหารเนี่ยนะครับเข้าไปรักษาการ ฝ่ายทหารเนี่ยก็มีการเข้ามารักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะฮะ ทีนี้การรักษาความปลอดภัยของทหารเหล่านี้มันก็ส่งผล ทำให้ประชาชนนั้นก็อยู่อย่างลำบาก จะผ่านด่านก็ผ่านยาก ครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผ่านพม่าเนี่ยก็มีการเข้ามาปราบปราม โดยมีการใช้ทั้งเครื่องบินรบ หรือแม้แต่ทางบกนะครับ มันก็เกิดขึ้นจากการโจมตีที่มาจากทั้งทางอากาศและทางทะเล ประชาชนเนี่ยก็ต้องอพยพไปยังพื้นที่ในเขตที่มองว่า ต้องมีความปลอดภัย แต่ประชาชนเหล่านี้นะครับก็ต้องได้รับผลกระทบครับ ก็เนื่องมาจากว่าพวกเขาเนี่ยต้องขาดแคลนอาหาร ถึงขนาดที่บอกว่าประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้เป็นผู้ลี้ภัยมาจากถิ่นอื่นเนี่ยก็ประสบปัญหาเหมือนกัน พวกเขาก็ยังคงขาดแคลนหมอ หรือแม้แต่ยารักษาโรคครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยพื้นฐานสำหรับผู้ลี้ภัยเหล่านี้ก็คงต้องการอาหาร เช่นข้าวน้ำมัน แล้วก็ในส่วนของยารักษาโรคปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ครับ แล้วก็ย่ำแย่กันมานานแล้วฮะตั้งแต่เริ่มแรกเลย ในด้านของการดูแลสุขภาพแม้แต่พลเรือนทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นผู้ลี้ภัย ทำให้พลเมืองชาวพม่าเนี่ยต้องอยู่กันยากลำบาก แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานี้นะครับ มันก็มีการต่อสู้อย่างหนักมาก มันก็เริ่มที่จะมีความรุนแรงอย่างมาก โดยเฉพาะในภาคตะนาวศรี ฝ่ายทหารนั้นก็ได้รับการสนับสนุนที่มาจากกองทัพเรือ แล้วก็มีเครื่องบินรบนะครับ มีการเข้ามาทิ้งบอมในพื้นที่ของพลเรือน โดยเฉพาะที่เขตทวายนะครับ ทำให้ประชาชนเหล่านี้ต้องทำการอพยพหลบหนีจากสงคราม เพราะเนื่องมาจากว่ามันมีการเข้ามาต่อสู้กัน ประชาชนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะมาหลีกเลี่ยงสงครามได้อย่างตลอดเวลานะครับ เขตทวายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเขตเศรษฐกิจของพม่าครับ เพราะฉะนั้นฐานพม่าเนี่ย ก็ต้องการมารักษาฐานที่มั่นตรงนี้อย่างมาก แต่ก็เดชะบุญนะครับว่ากองกำลังในเขตตะนาวศรีเนี่ยยังไม่ค่อยแข็งแกร่งเหมือนกับในรัฐอื่นๆ เช่นรัฐกะเหรี่ยง หรือว่ารัฐชิน รัฐคยาหรือแม้แต่ รัฐฉานเนี่ยนะครับก็มีกองกำลังที่มีความแข็งแกร่งเพราะว่าพวกเขาก็ มีกองกำลังที่มีการติดตั้งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับจึงสามารถที่จะมาต่อสู้กับฐานพม่าได้ถึงขนาดบางทีฐานพม่าก็ไม่กล้ายุ่งนะฮะ เพราะว่าเคยเข้าตีแล้วแต่ก็ต้องถอยล่นออกไป ซึ่งการต่อสู้ในเขตตะนาวศรีในปัจจุบันนี้ครับชาวบ้านที่บ้านสิงขุนหรือว่าที่หมู่บ้านที่เจ้าบ่อพ่อเนี่ยก็ต้องหลบหนีทั้งหมู่บ้านนะฮะหลบหนีจากสงครามไม่เว้นแต่พื้นที่ที่ติดกับประเทศไทยนะครับอย่างที่หมู่บ้านสิงขอน ก็เป็นหมู่บ้านที่เกิดขึ้นในพม่านะครับก็มีคนไทยพลัดถิ่น มาอาศัยอยู่ที่นี่จำนวนมากครับ ถึงขนาดที่ฐานพม่านั้นต้องมีการ ยื่นคำขาดให้คนไทยพลัดถิ่นเหล่านี้นะครับจะต้องอพยพหลบหนีไป แล้วก็มีการไปยัดข้อหาให้แก่คนไทยพลัดถิ่นเหล่านี้ว่า เป็นผู้มีส่วนร่วมส่วนเห็นกับกองกำลังฝ่ายต้าน ฐานพม่าเนี่ยจึงได้มีการซันโวปืนใหญ่ เข้ามาตกในหมู่บ้านดังกล่าวซึ่งมองว่าก็เป็นหมู่บ้านที่คนไทยพลัดถิ่นนะครับอาศัยอยู่ในเขตฝั่งพม่า ก็เลยทำให้คนไทยเหล่านี้นะครับจะต้องอพยพหลบหนีจากหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ไปดำรงชีวิตในป่าเหมือนกับพลเมืองชาวพม่านะครับในเขตตะนาวศรีเนี่ยนะครับก็ทั่วหมดตอนนี้ก็ต้องอพยพเดินทางเข้าป่าเหมือนกัน หรือว่าบางฝ่ายเนี่ยก็ต้องเดินทางไปยังพื้นที่ที่มองว่าการต่อสู้นั้นมันค่อนข้างที่จะเบาบาง พม่านั้นไม่ได้สนใจนะครับลั่นกระสุนปืนใหญ่เนี่ยนะฮะใส่หมู่บ้านเนี่ยเป็นประจำและจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยก็มีความโกรธแค้นกันเป็นอย่างมากครับ แต่ว่าในเขตหมู่บ้านสิงขอนเนี่ยก็ดีอย่างนะครับเพราะว่าคนไทยเหล่านี้ยังมีญาติเป็นชาวไทย พวกเขาก็เดินทางข้ามฝั่งกันไปข้ามฝั่งกันมา ถ้าเกิดเรื่องของศึกสงครามขึ้นมาพวกเขาก็อพยพนะครับมาอยู่กับญาติฝั่งไทยก็มีเพราะฉะนั้นการทำมาหากินเนี่ยก็ยากลำบากอยู่แล้วครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คนพม่าเนี่ยลำบากกว่าคนไทยเยอะมากครับ